สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝันก็พามาชมหน้างานรั้วอิฐบล็อกนาโนนะคะ ยาวถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรค่ะ สูงสองเมตรนะคะ หน้างานนี้เราใช้เวลาก่ออิฐบล็อกนาโนนะคะเพียงแค่ห้าวันนะคะ วัสดุนวัตกรรมใหม่ค่ะมีเดือยเขี้ยวรอบตัวก่อง่ายนะคะแล้วก็มีรูกวงตรงกลางเราเสริมเหล็กนะคะแล้วก่อคอนกรีตไว้ภายใน นี่นะคะ หน้างานนี้เราใช้วัสดุนวัตกรรมใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกนาโนนะคะแล้วก็ไฟเบอร์ปล้องอ้อยค่ะโพลิเมอร์ผสมไฟเบอร์กลาสนะคะไร้สนิมตลอดอายุการใช้งานค่ะไม่ต้องใช้ปูนก่อไม่ต้องใช้ปูนฉาบนะคะไม่ต้องใช้ไม้แบบด้วยตัวอิฐบล็อกนาโนเป็นไม้แบบคอนกรีตให้เราเลยนะคะ ท่านที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมหน้างานได้นะคะเรามีบ้านตัวอย่างเพื่อท้าพิสูจน์ความเย็นแล้วก็แข็งแรงที่สร้างด้วยวัสดุตัวนี้ด้วยเช่นกันติดต่อมาได้สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม ห้า แปด แปด เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม ห้า แปด แปด เก้า สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งจำหน่ายแม่พิมพ์นะคะเพื่อให้ผลิตอิฐตัวนี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีสอนก่อด้วย โปรโมชั่นโควิดคือให้ชมฟรีนะคะบรรยายฟรีให้คำปรึกษาฟรีได้เลยค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ